ครับวันที่ 25 ตุลาคม 2568 นะครับผมขณะนี้เวลา 9:13 น.นะครับ ก็ ผมก็เมื่อคืน ผมก็ หลับ ไปร่วมประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ 4 ทุ่มนะครับนาฬิกาปลุกเนี่ยปลุกมา 6:30 นแล้วผมก็หลับต่อนะครับ ก็ประมาณสัก 7 โมงกว่านะครับ 7 นาฬิกากว่าเนี่ยภรรยาก็โทรมาโทรศัพท์ก็สั่นนะครับแล้วก็บอกว่าวันนี้เนี่ยลูกสาวมีนัดฉีดวัคซีนนะครับ ผมก็เลยต้องรีบอาบน้ำนะครับแล้วก็พาลูกสาวมาฉีดวัคซีนวันนี้ก็เป็นวัคซีน รอบ 4 ขวบนะครับซึ่งหมอแกก็นัดตรงเป๊ะเลยก็คือ4 ขวบ 1 วันนะครับก็คือ4 ขวบพอดีวันนี้เลยนะครับก็คือเขาก็นัดนะครับ แล้วผมก็ รีบมาและตอนนี้ก็ถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับกำลังรอหมอนะครับรอหมอฉีดวัคซีนนะครับ ก็ พอได้หลับไป 8 ชั่วโมงเนี่ยมันก็รู้สึกดีขึ้นนะครับถ้าก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็คือแต่ว่างานเนี่ยมันก็ยังค้างอยู่เยอะนะครับ ก็วันนี้ก็ยังไม่ได้จับนะครับเดี๋ยว อาจจะพักก่อนนะครับเพราะว่าสถานการณ์ของเวลานี้เนี่ยก็คือมันก็จะท้อแล้วมันก็ เหนื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะวางแผนต่อไปว่าจะยังไงนะครับแต่ถ้าหลุดจาก2งานยาวนานนี้ไปได้นะครับก็คือ งานอื่นเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้มันก็ทำมาได้เยอะแล้วทีนี้มันเหลืออีกนิดเดียวครับ เพียงแต่ว่าตอนกลางวันเวลาทำงานเนี่ยมันไม่ได้ทำแล้วตอนกลางคืน ก็คือถ้าเรานอนตี 3ติดกันหลายคืนหรืออะไรเงี้ยครับมันก็คือมันก็จะ ร่างกายมันก็จะไม่ไหวนะครับ ก็ อาจจะต้องเบรกแล้วก็กลับไปอัดตอนกลางคืนอีกคืนเดียวก็จบแล้วครับ ก็ถ้าได้เวลาอีกสักคืนหนึ่งก็น่าจะจบแล้วนะครับ เพราะแต่ละงานเนี่ยมันก็คือมันไม่ได้ร่างหรืออะไรเงี้ยมันต้องอ่านแล้วก็มันต้องทำความเข้าใจไปด้วยครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คือเป็นวันเสาร์นะครับก็คือก็บันทึกไว้นะครับ
ตอนแรกเขานั่งตรงนั้นแหละแต่ว่าเขาย้ายมาแล้ว มา นี่ไง สี
ห้องแล้วกันเหมือนไง
เลย
เดี๋ยวนี้ระบายสีตรงเป๊ะเลย
ตาดีนี่นะ
ครับก็วันนี้ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็ดูหงอยๆนะครับ ก็คือเพราะว่าวันนี้นะผมตื่นเช้ามาเนี่ยด้วยข่าวร้ายของประเทศนะครับ ก็คือ สมเด็จพระราชินีนะครับ ก็คือพระพันปีหลวงเนี่ยก็คือได้สวรรคตนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็คือเขาก็จะแต่งชุดดำกันนะครับพวกที่รู้ข่าวแล้วนะครับ ครับก็ตอนนี้ผมก็ ฉีด ลูกก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วครับ แต่ว่าทีนี้หมอให้สังเกตอาการ30 นาทีถึงจะ เสร็จนะครับ